เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่ 82 หล่อกว่าแสนเท่า มือกระบี่หญิงชาววังคาดไม่ถึงว่าจะกลับกลายมาเป็นแบบนี้ พลางมองดารุณีที่กำลังกอดเย่หยาง นางถามว่า พี่อยู่ท่านรู้จักเขาด้วยหรือ ดารุณีนางนั้นมีลักษณะของสุคนลมารชาติฉายแววของคนฉลาด ดวงตานางกระจ่างใส ฟันขาว นางเอื้อมมือออกมายีหัวเย่หยางด้วยความเอ็นดู ท่าทีแสดงออกว่ามีความสุขอย่างหาใดเปรียบมิได้ ปรากฏชัดบนหน้าของนาง ขณะที่ตอบว่า เชียนเชียนนี่คือเสี่ยวซานของตระกูลของเรา ปกติเขาจะเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่เคยย่างเท้าออกนอกประตูบ้านเลย ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะพบเขาในวันนี้ เสี่ยวซานนี่องค์หญิงชินเชียนนะ คำพูดที่นุ่มนวล นิสัยที่ดูสุภาพของนาง เมื่อดารุณีที่สุภาพและนิสัยดีกำลังแนะนำอย่างนี้ เย่หยางก็รู้ขึ้นมาได้ทันที ไม่ใช่คนรักลับอะไรเลย สุภาพสตรีนางนี้คือญาติผู้พี่ของเขา เย่อยู่ โชคดีที่นางเดินมาทักทายเย่หยาง มิฉะนั้น นักท่องเที่ยวต่างมิติคงไม่สามารถจำนางได้ เขาอาจจะพลาดท่าโดยเผยให้เห็นพิรุธในสถานะของเขาก็ได้ พอได้ยินว่านางคือญาติของเขา เย่หยางถอนหายใจด้วยความโล่งอก เรื่องที่เขากลัวที่สุดก็คือ นางจะเป็นคนรักลับๆของเจ้าเด็กผู้น่าสงสาร ทำนองว่ามีสัญญารักมั่นนิรันดร์ผูกพันกันและกันภายใต้แสงจันทร์ ถ้าจำนางไม่ได้ อย่างนั้นเรื่องทั้งหมดคงจะจบลงแน่ เย่หยางรู้สึกว่าเกือบไปจริงๆอย่างน้อย สิทธิ์ในการเริ่มพูดคุยก็อยู่ในการควบคุมของเขา คงไม่ใช่เรื่องง่ายถ้านางอยากจะพบความลับด้วยการพูดคุยกับเขา ตอนนี้เขาต้องระวังตัวมากขึ้น เนื่องจากเขาพบญาติผู้นี้แทน เขาไม่อาจพูดคุยผิดได้เมื่อคุยกันถึงเรื่องตระกูลนี้ องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนเหรอ เมื่อเย่อยู่แนะนำให้รู้จัก เขาเข้าใจว่าตัวเขาก่อนหน้านี้ไม่รู้จักมือกระบี่หญิงชาววัง ใจของเขาค่อยสงบลงเล็กน้อย โชคดีที่นางไม่ใช่ธิดาตระกูลเสวีย มิฉะนั้นเขาคงจะไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด แต่กลับกลายเป็นว่า มือกระบี่หญิงชาววังนี้เป็นราชธิดาองค์หนึ่ง เขาสงสัยว่านางเป็นองค์หญิงจากต้าเซี่ย เทียนหลัว หรือสื่อจีนสามอาณาจักรใหญ่กันแน่ จะไม่รู้จักองค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนหรือ ถึงตอนนี้ แม้แต่เย่อยู่ญาติของเขาก็ประหลาดใจ บรรดารุ่นเยาว์ในโลกนี้ ยังมีคนที่ไม่รู้จักองค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนด้วยหรือ หากจะมี ก็คงจะเป็นคุณชายสามแห่งตระกูลเย่ ผู้ไม่เคยย่างเท้าออกนอกบ้านเลย งั้นเจ้าก็คือ คุณชายสามแห่งตระกูลเย่ใช่ไหม มือกระบี่หญิงชาววังมองดูเย่หยางด้วยความสงสัย ในที่สุดเหมือนนางจะไขปริศนาก่อนหน้านั้นได้ เมื่อนางได้ยินการแนะนำของเย่หยู ไม่น่าแปลกใจที่เจ้าเด็กนี่ถูกสมาชิกของตระกูล และคนอื่นๆมองว่ามันเป็นสวะ มันคงแปลกที่ว่า ถ้าคนอย่างเขา มุ่งฝึกวิทยายุทธเหมือนอย่างนาง แทนที่จะตั้งใจฝึกทักษะอัญเชิญ ก็คงไม่ถูกคนอื่นเรียกว่าสวะแน่ ความรู้เรื่องสัตว์อัญเชิญของเขาก็เป็นที่สุดในความที่สุดของความย่ำแย่ เขาไม่รู้ว่าผลแห่งภูมิปัญญาเป็นอาหารเฉพาะสัตว์อสูร และมนุษย์จะกลายเป็นคนโง่ถ้าพวกเขากินมัน ไม่น่าแปลกใจที่ผู้อาวุโสในตระกูลของเขา ถึงกับผิดหวังในตัวของเขามาก และให้สมญานามของเขาว่าสวะ อย่างไรก็ตาม เจ้าเด็กนี้เป็นสวะจริงๆหรือ บรรดาความรู้สึกที่นางได้จากทักษะธรรมชาติสัมผัสรู้ทั้งหก พลังที่ซ่อนเร้นของเจ้าเด็กนี่อาจจะเหนือกว่านาง ถ้าเขาจับคู่กับสัตว์อสูรที่โดดเด่น เขาอาจจะสามารถขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของเขตแดนนักสู้ก็ได้ พอคิดดูดีๆอีกครั้ง มันค่อยสมเหตุสมผลจริงๆ บิดาของเขาเย่ชิว กลายเป็นนักสู้ระดับ7เหนือมนุษย์ ก่อนอายุ 40 เขาเกือบจะเข้าขอบเขตปราณก่อกำเนิด แล้วลูกชายของเขาจะเป็นสวะไปได้อย่างไรล่ะ คุณชายสามแห่งตระกูลเย่นี้ จะต้องมีคนคอยส่งเสริมเขาอย่างลับๆ คล้ายกับนางที่ได้รับการสั่งสอนโดยอาจารย์ผู้มีพรสวรรค์ มิฉะนั้นเขาคงจะไม่สามารถมีพลังที่น่าตระหนกอย่างนี้ นางคาดว่าพฤติกรรมที่ทำตัวไม่ให้เด่นแบบนี้ คงเป็นเรื่องที่อาจารย์ของเขาต้องการให้ทำเป็นแน่ เมื่อกระบี่หญิงชาววังมองดูดาบจันเสี้ยวที่หลังของเขา และดาบฮุยจินที่แขวนอยู่ที่สะเอวของเขา นางก็ยิ่งมั่นใจในข้อสันนิษฐานของนาง แม้ว่านางคิดว่าเจ้าเด็กผู้นี้จะซ่อนความลับไว้มากมายหลายกว่านี้ มือกระบี่หญิงชาววังก็ไม่สนใจสืบสาวอีกต่อไป นางรู้ว่านักสู้ผู้แข็งแกร่งมักจะมีนิสัยแปลกๆเหมือนอย่างอาจารย์ของนาง ผู้ห้ามมิให้นางแสดงความสามารถอัญเชิญให้คนอื่นๆได้เห็น แม้จะเป็นพระบิดาของนางก็ตาม ถ้าไม่ใช่เป็นแบบนั้น ทำไมคุณชายสามถึงขังตัวเองอยู่แต่ภายในบ้าน ปฏิเสธที่จะออกนอกบ้านในช่วงเวลาหลายปีมานี้ล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการทำตัวเด่น ทำไมเขาถึงยินดีให้คนอื่นๆเรียกตัวเองว่าสวะ แทนที่จะแสดงความสามารถให้ปรากฏต่อชาวโลกล่ะ ข้าจุนหยวนเป็นธิดาคนที่18ของกษัตริย์จุนอู ข้าไม่ชอบให้สหายเรียกข้าว่าองค์หญิง เหล่ามิตรสหายของข้า จึงเรียกในนามของข้าในสมัยยังเด็กว่าชินเชียน แต่สำหรับเจ้า สถานะของเจ้าแตกต่างไปบ้าง เจ้าน่ะ พูดจากะล่อน ข้าจะยอมให้เจ้าเรียกว่าชินเชียนต่อเมื่อเจ้ายอมพูดความจริง เมื่อมือกระบี่หญิงชาววังพูดจบ นางหันไปหาเย่หยูและอธิบายว่า พี่เย่หยู น้องชายของท่านผู้นี้ไม่เคยพูดความจริงเลย ข้ายังปวดหัวกับคำพูดของเขาอยู่เลย เย่หยูรีบปิดปากนาง และใช้น้ำเสียงอ่อนโยนกล่าวว่า เชียนเชียน ทุกคนพยายามปกป้องผลประโยชน์ของเขา เสี่ยวซานมักจะขังตัวเองอยู่ในบ้านเสมอ เขาไม่เคยได้เห็นโลกภายนอก บางทีคงจะกลัวเจ้ามากจนไม่กล้าพูดความจริง เซียวซาน ขอโทษองค์หญิงชิเชียนเถอะนะ นางเกลียดคนโกหกที่สุด นั่นเพราะนางจะปวดหัวทุกครั้งที่ได้ยินคนพูดโกหก ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมิตรภาพ ไม่มีอะไรจะต้องปิดบังกันและกันระหว่างสหาย นอกจากนี้ องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนจะไม่พยายามล้วงความลับของเจ้า ถ้าเจ้ามีนะ แต่เจ้าไม่ยอมพูดความจริงแม้แต่คำเดียว นั่นเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยจริงๆ ได้เลย ข้ารับรองว่าข้าจะพูดวาจาสัตย์ทำแต่สิ่งดีๆ จากนั้นก็ไปบวชเป็นพระ รับรองได้ว่าข้าจะเป็นเหมือนกับไข่มุกแท้ที่บริสุทธิ์ เย่หยางดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังเมื่อพูดคำนี้ แต่แอบลิงโลดอยู่ในใจ พูดความจริงกับแม่นางนั้นน่ะหรือ หาที่ตายชัดๆ ตอนนี้เขารู้ว่าดารุณีนางนี้ไม่สามารถฟังเรื่องโกหกได้ นั่นเป็นข่าวดีสำหรับเขา เขาจะพูดแต่เรื่องโกหกในอนาคต และทำให้หัวของนางระเบิดด้วยความเจ็บปวด ในอนาคต นางจะมีเรื่องปวดหัวทันทีที่นางเห็นเขา ถ้าเป็นกรณีนั้น เขาก็ปลอดภัย เย่หยางผู้กำลังคิดทำเรื่องเลวร้าย รู้สึกเหมือนว่าเขาอยู่ในที่สูงได้เปรียบในสนามการต่อสู้ ในที่สุดเขาก็ได้รู้จุดอ่อนของมือกระบี่หญิงชาววัง หลังจากที่ทนต่อความยากลำบากอยู่นาน งั้นมาทดสอบกันเลย เจ้าได้ดาบจันเซี่ยวนั้นมาจากไหน พอฟังว่าทุกเรื่องที่เจ้าเด็กคนนี้พูดมีแต่เรื่องโกหก มือกระบี่หญิงชาววังรู้สึกเหนื่อยใจจริงๆ แต่นางก็ยังตัดสินใจให้โอกาสเขาพูดความจริง ข้าเก็บมันได้ ยามเมื่อโกหกเย่หยางตาไม่กระพริบ หน้าไม่มีแดง เจ้าเก็บมันมาจากไหน มือกระบี่หญิงชาววังตั้งคำถามกับเย่หยางต่อไป ก็ที่หน้าประตูของข้า เย่หยางตอบ มือกระบี่หญิงชาววังเกือบจะเอาหัวของตัวเองโขกกับพื้น เจ้าสามารถเก็บดาบจันเซี่ยวของขุนพลปีศาจได้จากหน้าประตูของเจ้าด้วยหรือ แต่นางก็ไม่ได้ทำอะไรกับเจ้าเด็กหน้าด้านผู้นี้ ดังนั้นนางแค่เปลี่ยนคำถาม ข้าฝึกฝนวิชาตัดหัวเหล็ก เย่หยางตอบแทบจะทันที มือกระบี่หญิงชาววังและเย่อยู่ทรุดลงกับพื้นพร้อมกัน วิชาตัดหัวเหล็กเป็นทักษะที่น่าเบื่อ ถึงจะไม่ได้เป็นทักษะที่ต่ำสุดที่ทหารรับจ้างเรียนรู้ก็ตามเถอะ ถ้ามีการจัดอันดับวิทยายุทธยอดแย่ในโลกนี้ วิชาตัดหัวเหล็กก็จะอยู่ในอันดับต้นๆแน่นอน มือกระบี่หญิงชาววังหยุดและค่อยๆถามอีกครั้ง เจ้าได้ลูกไฮดรามาจากไหน เย่หยางสวมบทผู้เฒ่าจางคนซื่อ มองและตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ข้าขโมยมันมา มือกระบี่หญิงชาววังไม่ยอมปล่อยโอกาสให้เย่หยางได้คิด นางรีบยิงคำถามต่อไป เจ้าขโมยมาจากใคร ใครจะรู้ล่ะ เย่หยางสามารถโกหกได้โดยไม่ต้องคิด ซือคงใจซิง ตอนนี้เย่หยางอ้างตัวละครจากเรื่องของเล็กเซียวหู เป็นจอมขโมยซึงคงเตียแช่ เย่อยู่ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องโกหก แต่เมื่อนางได้ยินชื่อและแซ่ นางก็เลยคิดว่าเขาพูดความจริง นางทำอะไรไม่ถูก แต่ได้แต่ตกใจว่า เซียวซาน จะขโมยทรัพย์สินของคนอื่นมาได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสัตว์อสูรชั้นดีอย่างไฮดราอีกด้วย รีบๆเอาไปคืนคนที่เจ้าขโมยมาเลยนะ มือกระบี่หญิงชาววังมึนหัวจนพูดไม่ออก ไม่ได้ถามถึงความมีอยู่ของซือคงใจซินผู้นี้ แล้วเขาขโมยลูกไฮดรามาได้อย่างไร แต่นางอัศจรรย์ใจที่ทักษะการโกหกของคุณชายสามนี้ทำได้โดยไม่กระพริบตาเลย เจ้าเด็กนี่เกิดมาเป็นจอมโกหกโดยแท้ เขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไร แม้จะโกหกไปมากขนาดนั้น เจ้าคิดว่าตัวเองหล่อหรืออัปลักษณ์ คราวนี้มือกระบี่หญิงเตรียมใช้ความจริงพิสูจน์การโกหกของเขา ตราบใดที่เขาตอบ นางก็จะสามารถแชร์เขาได้ ข้าคิดว่านะ ข้าดูธรรมดานะ แต่คิดว่าข้าหล่อกว่าเฟิงชิชา หยางโพจุน และเสวียทลางอยู่นิดหนึ่ง เย่หยางพูดถ่อมตนอย่างมาก นิดนึงของเจ้าได้แค่ไหน มากกว่านิดนึงก็คือ ดีกว่า 99,999 เท่า เมื่อเย่หยางตอบ เย่อยู่ที่กำลังปวดหัวกับการฟังคำพูดของเขาก็ล้มลงกับพื้นทันที ทำไมถึงไม่เป็นแสนเท่าเลยล่ะ มือกระบี่หญิงชาววังถามอย่างสงสัย ถ้าพวกนั้นเสียโฉมแล้ว อย่างนั้นก็คงจะเป็นแสนเท่า พอได้ฟังคำตอบของเย่หยาง มือกระบี่หญิงก็ยังคงปวดหัวจนแทบจะระเบิดอยู่ดี อย่างนั้นเจ้าก็หมายความว่า พวกเขาไม่ได้แตกต่างจากคนเสียโฉมเลยสินะ เมื่อมองหน้าของเจ้าเด็กบ้าที่เหมือนสัตว์ซื่อถือมั่น มือกระบี่หญิงถึงกับถอนหายใจอย่างหนักหน่วง หน้าด้านจริงๆ สรุปว่าจะหมายความว่าหยานโพจุนและคนอื่นๆหล่อมากกว่าคนเสียโฉมสินะ เย่หยางสั่นหัวแสดงว่าไม่เห็นด้วย มือกระบี่หญิงชาววังพูดไม่ออกไม่ได้เห็นเช่นนั้น พอเห็นเย่หยางฉีกยิ้มเต็มใบหน้าเหมือนพระอาทิตย์ฉายแสง นางรำรำอยากจะชกเขาให้กระเด็นยิ่งนัก นางเคยพบหน้าคนหน้าหนามาก่อน แต่ไม่เคยพบคนที่หน้าด้านขนาดเจ้าเด็กนี่ มีคนแบบนี้อยู่ในโลกได้อย่างไรกัน ไม่เคยพูดความจริงแม้แต่คำเดียว ถ้าการทำตัวไม่เด่นเป็นคำสั่งของอาจารย์ของเขา ถ้าอย่างนั้น ความหน้าด้านต้องเป็นนิสัยดั้งเดิมของเขา ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะได้นิสัยนี้มาจากการสั่งสอนของอาจารย์ของเขา เย่อยู่รู้ว่า ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ต่อไป แม้ว่าพวกนางจะถามเป็นล้านคำถาม พวกนางก็ยังคงไม่ได้ความจริงอยู่ดี ญาติผู้น้องของนางตั้งใจที่จะหยอกล้อองค์หญิงชินเชียนเท่านั้น นางถามเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เซียวซานเจ้ามีกลุ่มที่เข้ามาในหอทงเทียนด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่มีจะมาเข้าร่วมกับเราก็ได้นะ คำพูดของนางทำให้เย่หยางโดดผางด้วยความตกใจ ร่วมกลุ่มกับเย่ยู ถ้านางขอให้ร่วมในฐานะคนตระกูลเดียวกัน เขาจะทำอย่างไร ยิ่งกว่านั้น กับมือกระบี่หญิงชาววังที่คอยจับผิดเรื่องโกหกอยู่ข้างเขา นั่นจะต้องทำให้เขาต้องระมัดระวังคำพูดมากขึ้น วิธีการดำรงชีวิตของเขาแบบนั้น มันลำบากเกินไป มันจะดีกว่ามาก ถ้าเขาอยู่กับเย่คงเจ้าหมูตอน และคนอื่นๆร่วมฝึกด้วยกัน ยิ่งกว่านั้นยังมีอี้หนานผู้ทำให้เขารู้สึกอิสระ ชีวิตเปี่ยมสุขของเขาเริ่มขึ้นแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ได้ เย่หยางก็รีบสั่นหัว แม่สีต้องการให้ข้าตามหาน้องเย่ปิง และตอนนี้ข้าก็ตั้งใจที่จะพานางกลับบ้าน องค์หญิงเชี่ยนเชี่ยนนี้ก็ปล้นกันเกินไป นางชิงผลแห่งภูมิปัญญาและกิ่งแห่งพฤกษาชีวิต ของเหล่านั้นข้าตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญของเย่ปิง หลังจากที่ฟังเรื่องไร้สาระของเจ้าอยู่นาน ในที่สุดก็ได้ฟังเรื่องจริงเสียที แม้ว่าจะมีบางส่วนที่โกหกอยู่ แต่ก็นับว่าไม่เลว มือกระบี่หญิงชาววังถอนหายใจอย่างพอใจทันที เหมือนกับว่าพบฝนซาฟ้าก็สดใสทันที นางตบหลังเย่หยางเบาๆกล่าวว่า ข้าไม่รู้เลยว่าจะเด็กหน้าหนาอย่างเจ้าก็เป็นพี่ชายที่แสนดีกับเขาได้ด้วย จะเป็นพี่ชายที่แสนดีได้ ก็ต้องมีกล่องบรรจุกิ่งพฤกษาแห่งชีวิตและผลแห่งภูมิปัญญาในมือเสียก่อน เย่หยางเตือนนางคล้ายกับว่านางฉกสมบัติของเขาไป ถ้านางไม่มอบให้เขาเร็วๆ เขาจะฆ่าคนชิงทรัพย์แล้ว ข้าให้กิ่งแห่งพฤกษาชีวิตได้ เพราะในที่สุดเจ้าก็พูดความจริงส่วนหนึ่ง มือกระบี่หญิงชาววังให้กล่องลายปักที่ยังมีไออุ่นของกายนาง มีกลิ่นหอมของสาวบริสุทธิ์เจืออยู่ให้กับเย่หยาง และผลแห่งภูมิปัญญาล่ะ เย่หยางยื่นมือออกมาและทวงสมบัติต่อ